มารีวิวเนาะสีหนึ่งๆที่ได้เอาน้นนมนำมันก่อนเนาะโอ้เยิ่มเลยเติมน้ำมันก่อนนี่น้ำมันเอ็ดซังสองทีเนาะตัวน้นวนน 50, 50, นำมันหาสิบหาสิบห้าพันน้ำมันไปก็สิบบาทเนี่แหละ ีข้ขาวผสมเนาะจะมีขีของมันใส่ตามนี้เลยขีใส่ประมาณครื่องลิตรเนี่ยนะเม็ดเนาะใช้ยังขีน้านานำมันปะโทุขีน้นำมันสมุวมเนวะ เาจะเติมเป็นประมาณฟ้านึ่งฟาหนึ่ง,งสองทีครับใยอื่นตูใชประมาณฟ้านึ่งจะขึ้นมาอะไร หนึงส่วนต่อเส่าหาเนาะตามสูตรทูค้คฟังเข้ามาปิดสนิทแบน้ลองเบิร์นดูข้างัวเนาะอ้าวจอ้ ผสมผสมเพรากันเนาะมาจีบตุ๊กัวดเลยพี่น้องคนตุ๊กัวดเดี๋ยวสั่งตุ๊กใหว่มาใส่จะมีของเคื่อเกี่ยทางเลย อก,กองอก,กองอก,กองจบเศษเปลือลงไปอามาันขึงดิดเนะเดี๋ยขึงดิสฮิตตัดได้สำเร็จ เรื่องติด,ด,ด,ดง่ายนะจ้กมีต,ต,ติดง่ายนะทุกคนติดยูสติดส์ไวไฟสตาร์ตง่ายยังไงสตาร์ตคนเหมือนกันคอยก็เบานะ ติดตัวในว้าวนี่งสิประมาณเปิดรืบปิดถึงในแรใจอยูลล่ตงลุ่มแล้วขึ้นน้อยประมาณสิบเปอร์เซ็นต์เนาะเรีลองมาแล้วเด้อเย็ง่ายนะง่ายเลย